ในช่วงบ่ายสองบ่ายสามครับฝนตกมาอย่างหนัก
เอาเอาน้ำเชือกก่อน
ช่วงสี่โมงห้าโมงเย็นฟ้าก็เปิดทันทีครับ เหมือนจะมีนิมิตหมายเป็นใจว่าวันนี้จะต้องมี meeting เก็บแมงมันแน่นอน ผมเลยรีบจับมอเตอร์ไซค์ครับ ขี่ออกไปที่คลองชลประทานแถวหน้าบ้าน เพื่อที่จะไปจับจองหาทำเลที่ดีที่สุดครับในการเก็บแมงมัน เพราะวันนี้จะต้องมีผู้คนมากมายออกมาเก็บแมงมันแน่นอน บรรยากาศตามสองข้างทางครับก็จะเห็นผู้คนขี่มอเตอร์ไซค์ครับรีบออกมาจับจองทำเลใครทำเลมันครับ รูใครรูมันจากปีที่แล้ว ทุกคนรู้ดีครับว่าตำแหน่งที่ตั้งของตัวเองอยู่ตรงไหน ผมจึงรีบซิ่งออกไปครับเพื่อที่จะไปไวที่สุดเท่าที่ไวได้ครับเพื่อไปจับจองทำเลที่ดีที่สุด และแล้วผมก็มาถึงครับทำเลที่ห่างจากบ้านสักห้าร้อยเมตร ตรงนี้เป็นจุดที่แมงมันออกแรงที่สุดครับ และนี่ก็คือภาพและบรรยากาศครับของการเก็บแมงมันในวันที่สามในฤดูกาลนี้ นำมาใช้ในการทดลองครับ และเมื่อวานครับ เย็นวัน จันทร์ ที่บ้านก็มีฝนตกนะครับ แล้วแมงมันมันก็ออกนะครับ แต่ออก คันคลองชลประทานหน้าบ้านครับแถวคันคลองชลประทานหน้าบ้านผมอ่ะจะเป็นแหล่งที่ที่รู้กันครับของคนในเทศบาลพิชัยหรือคนในเขตตำบลพิชัยเนี่ยที่มีบ้านอยู่แถวคันคลองครับ ก็จะพากันออกมาเก็บแมงมันครับ จะเป็นงี้ทุกปี กะตามอ่า เรียกว่าอะไรล่ะรู้ใครรู้มันนะครับ เพราะว่าคนเก็บแมงมันก็จะรู้ว่าทุกปีมันเคยออกตรงเนี้ยแล้วเขาก็จะไปเฝ้ารอแล้วก็เก็บกัน ปีนี้ผมก็ออกไปเก็บอ่าตรงคันคลองครับ ผมก็ได้มานิดหน่อยครับ เพื่อจะมาทำการ เพาะเพิ่มครับ ผมจะเพาะเพิ่มอีกสักประมาณ คงจะเพาะเพิ่มอีกสักประมาณสักห้ากระปุกก็พอนะครับสำหรับในการเพาะทดลองนะ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะทำการซ่อมครับที่เพาะไปวันก่อนหน้านั้นที่เพาะไปตอนวันอาทิตย์ โอเคครับจากนี้ไปก็จะมาบอกเทคนิคครับตั้งแต่เทคนิคการเก็บแมงมันเพื่อเพาะนะครับหากว่าคุณจะเก็บแมงมันมาเพื่อเพาะนะครับให้หาใส่กระปุก ที่มีขนาดใหญ่สักหน่อยนะครับ สาเหตุที่ใช้กระปุกขนาดใหญ่เพราะว่าป้องกันแมงมันมันไม่ให้มันทับกันนะ ที่สำคัญเลยคือเราต้องใส่ใบไม้เข้าไปนะครับ พอใส่ใบไม้เข้าไปเนี่ย ในกระปุกนะครับแล้วปิดฝาแล้วเวลาเราใส่แมงมันลงไปอ่ะ ตัวแมงมันนะครับตัวเมียนะครับมันก็จะไปเกาะตามใบไม้ครับ ป้องกันการเหยียบกันครับเพราะว่าหากว่าเราเก็บได้เยอะๆมันมักจะเหยียบกันแล้วมันแล้วมันจะกัดกัน พอมันกัดกันแล้วโอกาสรอดอ่ะมันต่ำ มันมักจะตาย หากเราใส่ใบไม้เนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสรอดของตัวแมงมันได้สูง กลางคืนผมก็ไปเก็บตัวผู้ครับที่มันบินมาเกาะไฟนะแล้วก็เอามาใส่กระมังไว้ครับ ให้ได้เยอะที่สุดนะครับหรือว่าจนเราพอใจอ่ะจนเราคิดว่าพออ่ะแล้วนำมาใส่รวมกันนะครับ ตอนที่เราจะเพาะครับให้แม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์มันผสมกัน เราก็หากระมังครับมาใส่หาผ้าเข้าคลุมซะกันมันบินออก ที่สำคัญก็คือต้องใส่ใบไม้เข้าไปด้วยนะครับ เหมือนเดิมครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันเหยียบกันเพื่อป้องกันไม่ให้มันกัดกัน ยิ่งมันมีพื้นที่ให้ได้อยู่อาศัยมากๆอ่ะโอกาสการกัดกันก็จะมีน้อยนะครับของตัวเมียนะ โอเคมาเริ่มเพาะกันเลยดีกว่าครับผม นะฮะคัดเลือกเอาเฉพาะตัวที่ปีกสลัดนะครับ ผมใส่ลงไปกระปุกละสองตัวนะ ด้านหลังผมเนี่ยครับเป็นแมงมันที่ผมทำการเพาะไว้ในวันอาทิตย์นะครับ ผมก็ใส่ไปกระปุกละสองตัวนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าดำคลุมไว้เพื่อพรางแสง และก็ป้องกันไม่ให้ไก่ไปจิกและไม่ให้จิ้งจกเข้าไปกิน และป้องกันไม่ให้ตัวแถวบ้านผมมันจะมีอะไรอึ่งยางอ่ะ หมายถึงอึ่งที่มันเป็นลายๆครับ บางที่เขาเรียกอึ่งข้างลายนะ มันจะมุดเข้าไปทำรังอยู่นี่นะครับ จากประสบการณ์นะครับ นะครับเพราะว่าเราทำการ นำ แมงมันใส่ในโหลเพาะนะครับ หรือใส่ในกระปุกเพาะ ก็ให้นำผ้ามาคลุมไว้นะครับ เพื่อป้องกันสัตว์รบกวนพวกนี้แหละ รอจนกว่ามันจะมุดเข้าไปในดินนะครับ ซึ่งว่ามันผ่านไปกี่วันนะวันอาทิตย์จันทร์อังคารวันนี้เป็นวันอังคารตอนช่วงเช้านะครับ ก็นำมาเปิดดูนะครับ ดูว่า ตัวแมงมันที่ทำการเพาะเมื่อวันอาทิตย์อ่ะมันเข้าไปหรือยัง มันก็มีบางส่วนนะครับที่สามารถแข็งแรงพอที่สามารถมุดดินลงไปได้ ในวันอาทิตย์ผมไม่สามารถจะทำการ เพาะได้ตามขั้นตอนแบบเต็มสูบนะ เนื่องจากว่าเก็บแมงมันที่บินมาชนไฟครับ จับตัวไหนได้ก็เพาะตัวนั้นแหละ แมงมันที่จับได้ในช่วงเวลานั้นอ่ะมันเป็นบางครั้งบางที ตัวมันไม่แข็งแรง หรือว่าเป็นแมงมันที่มันยังไม่สลัดปีก พอเราทำการเพาะมันจึงไม่สามารถขุดดินเข้าไปใน กระปุกเพาะนะครับ บางกระปุกก็ เข้าไปได้สองตัวนะครับเนินนี่เลขสองนะถ้าเกิด กระปุกไหนที่มันสามารถมุดดินได้ทั้งสองตัวนะผมก็จะเขียนเลขสองไว้ กระปุกไหนที่มันมุดดินได้ตัวเดียวนะผมก็จะเขียนเลขหนึ่งไว้นะไม่รู้จะเห็นว่านะ นี่คือแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับในการเพาะวันอาทิตย์ จะเป็นการเข้าไปแบบตัวเดียวนะครับ ตัวที่แข็งแรงที่สุด ก็จะมุดดินลงไปได้ส่วนว่าตัวที่มันมุดดินลงไปไม่ได้ครับก็คือพวกนี้ โอเค ทุกตัวยังมีชีวิตนะครับทุกตัวยังมีชีวิตมีบางตัวเท่านั้นที่ตาย แต่แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นตัวที่ไม่สลัดปีกครับเพราะว่ามันไม่สลัดปีกอะ โอกาสที่มันจะขุดดินลงไปมันก็ยากขึ้นนะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องเลือกตัวที่สลัดปีกนะครับในการทดลองเพาะ แล้วก็มีบางกระปุกนะครับมีบางนะสักสามกระปุกนี่แหละที่ตายไปทั้งอ่าสองตัวนะผมก็ทำการเพาะมาอีกครั้งหนึ่ง นำตัวที่แข็งแรงกว่าสดชื่นกว่า ลงไปสองตัว แล้วก็จะใช้ผ้าดำคลุมไว้อีกประมาณสักวันสองวันก็จะมาเปิดดูเช็คดูว่า มันเหลือกี่ตัวมันมุดดินไปกี่ตัว และนี่ครับส่วนนี้ก็เป็น หนึ่งในตัวอย่างห้ากระปุกที่เพาะลงไปในวันนี้นะครับ สังเกต หากว่าตัวแมงมันมันแข็งแรงนะครับ มันจะขุดดินลงไปเลยนะไอเนี้ยใส่ลงไปเมื่อกี้เองนะมันขุดได้ไปขนาดนี้เลยครับ ถ้าเกิดว่า ตอนเก็บเราเตรียมการดีตอนเพาะเราเตรียมการดีไม่ให้มันทับถมกันเกินไปอ่ะ ตัวแมงมันก็จะมีความแข็งแรงก็สามารถขุดหลุมลงไปได้ไวสามารถขุดดินลงไปสร้างโพรง ลดอัตราการตายในการเพาะขั้นต้นได้มาก และนี่คือเทคนิคและวิธีการเพาะเบื้องต้นนะครับ ในการเก็บแมงมัน จากจากเสาไฟฟ้าหรือว่าจากรูของมัน มาทำการเพาะ ทวนขั้นตอนอีกทีนะครับอันดับแรก ใส่แมงมันลงไปสองตัวนะครับในกระปุกเพาะอันดับที่สองเมื่อใส่ไปแล้วก็ให้นำผ้ามามาคลุมไว้จะเป็นผ้าสีอะไรก็ได้ครับคลุมไว้ เพื่อป้องกันสัตว์รบกวนนะครับ และเพื่อให้ตัวแมงมันนะมันจดจ่อในการเออขุดดินนะครับเพื่อจำลองพื้นที่ธรรมชาตินะ คลุมไว้ครับประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วัน แล้วก็มาเปิดดู ดูว่าอ่า มันขุดดินลงไปหรือยัง หากว่ามันขุดดินลงไปแล้วตามจำนวนที่เราใส่ครับอย่างเช่นว่ากระปุกเนี้ยขุดลงไปทั้งสองตัวก็ มาร์กเลขสองไว้หากว่ามัน ขุดดินได้ลงไปได้หนึ่งตัวก็ใส่ตัวเดียวไว้ ส่วนว่าอีกตัวหนึ่งที่มันตาย หรือว่ามันไม่สามารถขุดดินได้ก็ให้นำออกนะครับ พอว่ามันมีซากอยู่ด้านบนนะครับไม่ว่าจะเป็นซากตัวผู้ก็ตามครับซากตัวเมียก็ตามนะมันจะเป็นการล่อตัวมดเข้ามาครับล่อสัตว์รบกวนชนิดอื่นเข้ามาเก็บซากออกให้หมดครับแล้วก็ทำการแยกไป เพื่อเป็นการเฝ้าสังเกตการต่อไป ขั้นตอนต่อไปครับก็คือนำสำลีครับมาอุดปากรูไว้ เมื่อมันเข้าไปหมดแล้วครับก็ให้นำสำลีพวกนี้มาอุดปากรูไว้ครับเพื่อใช้ในการ หยดน้ำครับหยดความชื้นไว้ตรงสำลีเนี่ยเพื่อให้เพื่อที่จะรักษาความชื้นของกระปุกทดลองนะครับ ใน ระยะต่อไปนะ นะครับนี่คือเทคนิคของผมนะครับที่ใช้ในการทดลองเพาะเลี้ยงแมงมัน หลังจากนี้ผมก็จะนำกระปุกส่วนหนึ่งนะครับนำไปฝังดินไม่เลย เพราะว่าปีนี้ผมจะทำการทดลองอีกเส้นทางหนึ่งคือ เมื่อเพาะมันลงไปในกระปุกทดลองแล้วก็นำมันไปฝังดินตามสถานที่ที่ผมต้องการนะ สถานที่ผมต้องการในปีนี้คือผมจะฝังรอบๆสวนนี่นะครับรอบๆคันสระนี่แหละ เน้นเลยใกล้ๆบ้านเพื่อจะให้สังเกตการได้ง่ายเพราะว่า ปีที่แล้วผมนำไปฝังไว้ตรง อ่า ตรงต้นไผ่ ตรงริมกำแพงฝั่งนู้นอ่ะ บางครั้งบางทีผมสังเกตการไม่ได้เพราะมันไกล ก็ขี้เกียจเดินไปนะพูดง่ายๆก็ขี้เกียจเดินไป ปีนี้ก็เลยว่าจะฝังใกล้ๆบ้านนะเพื่อที่จะได้สังเกตการง่ายๆอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดมันออกจริงนะให้มันออกใกล้ๆบ้านนี่แหละเออจะได้เก็บง่ายๆจะได้รู้ไปเลยว่ามันมีไม่มีนะ นี่ครับนี่คือขั้นตอนปีนี้ โอเคครับ จากนี้ไปก็ไม่มีอะไรมากหรอก จากนี้ไปก็จะเข้าสู่กระบวนการ ทดลองแบบใหม่ฝังดิน อีกครึ่งหนึ่งก็จะ เก็บไว้ในบ้านเพื่อที่จะ มอนิเตอร์มัน พูดกันภาษาบ้านคือเพื่อที่ได้เฝ้ามองสังเกตการณ์ได้ง่ายคือจะแบ่งซิปหนึ่งครับเพื่อในการสังเกตการณ์ในบ้านนี่แหละ แนวทางครั้งนี้นะครับผมแบ่งออกเป็นสองแนวทางอย่างชัดเจนนะครับแนวทางแรกคือ ทำเหมือนเดิมครับในบ้านถึงเวลามันสร้างมดงานแล้วค่อยเอาไปฝัง วิธีการสังเกตการผมจะใช้วิธีการในการเปรียบเทียบนะครับ ถ้าเกิดในบ้านเนี่ยตัวแมงมันมันเริ่มสร้างมดงานขึ้นมาผมก็จะทำการล่อนะครับเพื่อให้มดงานมันขึ้นมาเพื่อที่จะได้ดูการเจริญเติบโตของมัน เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิด ในบ้านอ่ะมันมีมดงานข้างนอกมันก็น่าจะมีมดงานผมก็จะใช้วิธีการล่อเพื่อดูว่ามันมีหรือไม่ถ้าเกิดมันมีแล้วมันอาจจะขึ้นมา ในการทำสองแนวทางคู่กันเนี่ยผมต้องการอยากจะพิสูจน์ว่าถ้าเกิดเรา อนุบาลมันไว้จนมันเป็น วันนะสร้างวันนะ มดงานขึ้นมา กับการที่เราไปฝังไว้เลยให้ธรรมชาติมันดูแล อยากจะรู้ว่าระหว่างคนดูแลกับธรรมชาติดูแลน่ะ แบบไหนจะเหมาะที่สุดในการเพาะเลี้ยงแมงมัน สำหรับคนที่อยากจะทดลองวิธีการฝังเลยนะครับแนะนำนะครับอันดับแรกคือ ขุดดินนะครับให้ลึกเท่ากับ ขนาดฝาขวดนะครับ แต่อย่าให้มิดฝาขวดนะ เพราะฝาขวดเนี่ยบางครั้งบางทีเราอาจจะต้องเติมความชื้น หรือต้อง ให้อาหารมันเพื่อเป็นการล่อ อันดับที่สองคือ เลือกที่มันมีต้นไม้ใหญ่นะครับ หรือว่าต้นไม้พุ่มบังมันสักหน่อยหนึ่ง เพื่ออันดับแรกคือป้องกันฝนนะครับ ป้องกันฝนสองคือ เลียนแบบลักษณะตามธรรมชาติของแมงมัน ซึ่งแมงมันก็มักจะไป วางไข่หรือมักจะไปออกตามที่มันเป็นพุ่มไม้นี่แหละ นี่คือแนวทางในการเลือกที่ฝังดินครับ อีกอย่างหนึ่งคือฝังไว้ในที่ที่สูงสักหน่อยนะครับ อย่าฝังไว้ที่น้ำท่วมถึง แนวทางในการทดลองปีนี้ก็มีประมาณนี้ครับ มาตามคอยดูกันครับ ผมคิดว่าน่าจะอีกสัก สามถึงสี่ที่ข้างหน้าครับ ตัวกระปุกแมงมันจะเริ่มสร้างบรรณะ มดงานขึ้นมา แล้วค่อยมาดูกันอีกทีครับ ว่าการทดลองผมมีความคืบหน้าถึงไหนครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่สนใจในการเพาะเลี้ยงแมงมันนะครับนำไปเป็นแนวทางในการศึกษาทดลองเพาะเลี้ยงดู โอเคครับ คลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ สุดท้ายนี้ต้องขอบอกว่า ไม่ซาลาก่อนนะครับ โอเคครับ ไก่ผมกวนเต็มทีแล้ว เพราะว่าอีตัวเนี้ยมันจะขึ้นไปฟักไข่ตรงนี้ นะครับ ผมมีผู้ชมอย่างใกล้ชิดมานะ นี่คือวิธีการเก็บรักษาตัวกระปุกทดลองของผมนะครับ เพื่อให้ห่างไกลมดนะครับ ผมใช้ที่รองขาตู้กับข้าวครับ เพื่อเป็นการกันมดไม่ให้มดเข้าไปยังกระปุกแมงมัน และแล้ววันที่รอคอยก็มาถึงครับ จำตรงนี้ได้ปะครับ ที่ปีที่แล้วผมนำตัวกระปุกทดลองมาฝังเป็นปีที่สอง และแล้วปีนี้มันก็ออกครับ เป็นที่น่ายินดีครับ ในการผลการทดลองผมที่พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง แต่ที่น่าเสียดายที่สุดคือ มันออกเป็นตัวผู้ครับ เฮ้อ น่าผิดหวัง